เปิดประวัติท่านผู้หญิงบุญเรือน สตรีหมายเลข1ของไทย พูดได้ถึง7ภาษาค่ะข่าวเศร้าค่ะเกี่ยวกับการเสียชีวิตของท่านผู้หญิงบุญเรือน ในวันที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 ท่านผู้หญิงบุญเรือน ชุนหวันภริยาของพลเอกชาติชาย ชุนหวันเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีถึงแก่อนิจกรรมด้วยโควิด -19 ในวัย 101 ปี เมื่อคืนที่ผ่านมานี้ตามที่ข่าวเสนอไปก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับประวัติของท่านผู้หญิงบุญเรือนนี้นะคะ ท่านเกิดวันที่ 25 เมษายน ปีพุทธศักราช 2463 เป็นอดีตสตรีหมายเลข1ที่พูดได้ถึง 7 ภาษาค่ะ เป็นบุตรคนที่ 3 จากทั้งหมด 4 คนของแช่มโสพจน์มีพี่น้องชื่อ ชื่น สนิท และอำไพเดิมชื่อว่าทุเรียนตามลำดับ บิดาเป็นลูกพี่ลูกน้องทางพระชนนีของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ท่านผู้หญิงบุญเรือนและพี่น้องทั้งหมดได้รับการอุปการะจากสมเด็จพระศรีนครินทร์และเป็นผู้ติดตามเมื่อครั้งเดินไปโลซานสวิตเซอร์แลนด์โดยสารทางเรือและปีนังเมื่อประมาณเมษายน 2476 ค่ะ พร้อมกับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมารามาธิปดินธรและก็พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระพี่เลี้ยงเนื่องจินตดุลต่อมาสมเด็จพระศรีนครินทร์ทรงจัดให้ท่านไปอยู่กับครอบครัวชาวสวิตเซอร์แลนด์และไปศึกษาต่อที่โรงเรียนประจำสำหรับเด็กผู้หญิงสำหรับท่านผู้หญิงบุญเรือนสำเร็จการศึกษาในด้านของการเลี้ยงเด็กและตามเสด็จสมเด็จพระศรีนครินทร์ค่ะแล้วก็เดินทางกลับมายังประเทศไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2481 เป็นครูสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนอนุบาลละออุทิศโดยท่านนั้นเองถึงแก่อนิจกรรมจากการติดเชื้อโควิด -19 ในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 ในเวลา 01:38 น.ในวัย 101 ปีในชีวิตส่วนตัวของท่านนั้นนะคะ สมรสกันกับพลเอกชาติชายชุนหวันเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะนั้นเองผู้บังคับหมวดกองพันทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2487 มีบุตรธิดาด้วยกัน 2 คน ก็คือ วานี ชุนหวัน สมรสและหย่ากับร้อยโทลวี มีธิดา1คนก็คือปวีนา แล้วก็ไกลศักดิ์เองนั้นสมรสกับอโนไทย ชุนหวันเป็นลูกคนที่2นั่นเองค่ะ และสำหรับท่านนั้นนะคะมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในปีพุทธศักราช 2532 เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งสำหรับช้างเผือกชั้นสูงสุดมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกปีพุทธศักราช 2531 เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติอันสูงสุดเป็นมงกุฎไทยชั้นสูงสุดมหาวชิระมงกุฎมวล.ปีพุทธศักราช 2533 เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 2 ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษทจว.ฝ่ายในปีพุทธศักราช 2526 เหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1 และปีพุทธศักราช 2481 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 8 ชั้นที่ 5 อปร.5 นั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ